ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง การเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วไม่ขึ้น H บวกนะครับ ดูนะครับ เปิดแล้วนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ให้เข้าไปที่เครือข่ายเพิ่มเติม แล้วก็เครือข่ายมือถือนะครับ แล้วก็ชื่อ Access Point นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วให้เราจิ้มคำว่าชื่อ แล้วเขียนคำว่าอินเทอร์เน็ตภาษาอังกฤษนะครับ INTERNET นะครับ แล้วเราก็คัดลอกเลยนะครับ สามารถไปวางได้อีกอันนึงนะครับ กดตกลง ตั้งค่าครบ 2 อันนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วกดบันทึก เราดูนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ท่านใดมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์ สามารถสอบถามผมได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ